สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ จุดประกายความคิดเติมพลังชีวิตสร้างแรงบันดาลใจกับปอดรวีรินทิรานาทองบ่อจรัสใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ การหายใจของคนเราส่วนใหญ่ในชีวิตประจำวันที่เร่งรีบ มักจะหายใจสั้นตื้น ไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพของเราเลย วันนี้ Veerin Inspires ขอชวนท่านผู้ชมมารู้ และเริ่มหายใจอย่างถูกต้องไปด้วยกันนะคะ ร่วมสร้างแรงบันดาลใจโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว การหายใจคือการนำออกซิเจนเข้าไปในร่างกายและขับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา เพื่อให้ระบบต่างๆของร่างกายทำงานได้เป็นปกติ หากเราหายใจสั้นตื้น ก็จะทำให้รับออกซิเจนไม่เต็มที่ มีอากาศเก่าตกค้างอยู่ในปอดมาก ส่งผลให้หงุดหงิดเหนื่อยง่าย ร่างกายอ่อนแอ แย่เลยค่ะ เอ๊ะ แล้วการหายใจที่ถูกดีมีประโยชน์ต้องทำอย่างไร อ๋อ ต้องฝึกแบบนี้ค่ะ หายใจเข้าลึกๆ ห้า วินาที หายใจออกยาวๆ ห้า วินาที สลับกันไปแบบนี้เป็นเวลา สิบ นาทีต่อวันนาน หก สัปดาห์ ก็จะช่วยปรับการทำงานของสมองให้ดีขึ้น ยิ่งทำบ่อยและสม่ำเสมอก็ยิ่งเยี่ยมเลยค่ะ เพราะร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนเอนโดรฟิน ช่วยให้เราอารมณ์ดีมีความสุขสดชื่นแจ่มใส ที่สำคัญมีส่วนช่วยลดความดันโลหิต กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด และควบคุมการเต้นของหัวใจให้เป็นปกติ รวมทั้งช่วยบรรเทาอาการของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ได้อีกด้วย มาเริ่มฝึกหายใจลึกๆ ตั้งแต่วันนี้เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณนะคะ และเราจะกลับมาเอ๊ะอ๋อกันใหม่ใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว